สุโขทัยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของชาวสยามในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 และ 14 สิ่งก่อสร้างจำนวนมากแสดงถึงจุดเริ่มต้นของสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ภายใต้ชื่อ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร แต่ในปัจจุบันกลับมีประเด็นความเสี่ยงการบุกรุกพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ วันนี้คณะ TaC Team ประกอบไปด้วยชมรมสตรอง ปปช.และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อป้องปรามความเสี่ยง พร้อมทั้งหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหา ถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชันวันนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงกันค่ะ จากบริเวณจุดเสี่ยงในการบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานของทั้งเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย กรณีที่เกิดขึ้นได้พบว่ามีการปลูกสร้างที่พักอาศัย มีสถานประกอบการในเขตพื้นที่อุทยาน และกรณีที่ดินซึ่งเป็นปัญหาทับซ้อนที่ขึ้นอยู่กับกฎหมายหลายฉบับ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงาน ปัจจุบันการบุกรุกพื้นที่เริ่มขยายตัวขึ้น และในอนาคตมีแนวโน้มที่จะขยายตัวมากขึ้นกว่าเดิม และยังพบว่ามีโบราณสถานบางส่วน เกิดสภาพทรุดโทรมเสียหาย และส่งผลต่อการบริหารจัดการพื้นที่มรดกโลกทางวัฒนธรรม
เขาก็มีร้องขึ้นมาในเพจของชมรมว่าตอนนี้มีการปักป้ายขายที่ดิน พื้นที่นี้เป็นแปลงแรกเลยที่เรารู้นะครับว่าเฮ้ยมันขายได้ยังไงเพราะมันอยู่ในเขตอุทยาน
เขาก็มีหนังสือมาบอกให้เราย้ายได้ไหมแล้วเราก็ถามกรมเจ้าท่าว่ารื้อหลังนั้นแล้วเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมกรมเจ้าท่าก็โอเคอีตรงนั้นน่ะได้ถมไหมแต่ที่เก่าน่ะเขาถมไว้มันลึกเป็นแอ่งรถยนต์ก็ข้ามไม่ได้ขึ้นลงมอเตอร์ไซค์ป้าก็ลงลำบากเนาะล้มหลายครั้งแล้วตรงเนี้ยแฟนก็เลยตัดปัญหาว่าเอาน้ำปูนซีเมนต์น่ะมาเทเอาอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ได้ขออนุญาตตรงที่เอาลูกรังมาลง
ปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันอาจจะมีการขอพื้นที่เพิ่มติดปัญหาตรงที่ว่าทางอุทยานอนุญาตแต่ทางท้องถิ่นไม่สามารถอนุญาตได้เพราะว่าพื้นที่ที่ราษฎรครอบครองอยู่เนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันและไม่ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
อันนี้ต้องคุยให้ชัดบอกว่าที่มาทำเนี่ยคือเราจะมาแก้ปัญหาให้มันตรงจุดเอาที่ดินถ้าเป็นของรัฐเราก็เพิกถอน โดยไม่ได้ให้คนใดคนหนึ่งนะให้กับพี่น้องชาวบ้าน แต่ว่าอาจจะไม่ให้เอกสารสิทธิ์เขาก็ได้ เพียงแต่ว่าให้ใบอะไรสักอย่างหนึ่งว่าสามารถอยู่อาศัยได้
การรักษาไว้ซึ่งการเป็นมรดกโลกเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของประเทศที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีพันธสัญญาในฐานะรัฐภาคี ว่าจะต้องมีการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นส่วนสำคัญที่พวกเราภาครัฐ และภาคประชาชน ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลรักษา เพื่อส่งต่อมรดกโลกสู่ลูกหลานต่อไปในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชัน สวัสดีค่ะ